ถ้าเวลาเราเจอเคสที่อาหารหรืออะไรติดคอเนี่ยควรต้องช่วยยังไงบ้างอะครับ
อย่างแรกเลยเนาะเราต้องประเมินก่อนว่าผู้ป่วยหรือผู้ประสบเหตุคนนั้นอ่ะเขายังสามารถไอออกเองได้ไหมยังมีเสียงไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดมีเราก็ช่วยโปรโมทให้เขาไอออกมาให้ได้เช่นอาจจะตบหลัง แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามเขามีสัญลักษณ์กับ choking sign คือแบบเอามือมาบีบรัดคออย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ไม่มีเสียงแล้วอ่ะนั่นแหละเราก็ให้การช่วยเหลือทันทีก็คือการทำ Heimlich maneuver เนาะเข้าไปด้านหลังของผู้ป่วย แล้วก็เอามือเนี่ยโอบรอบตัวผู้ป่วย
ครับ
แล้วก็ประมาณตรงที่เขาจะบอกว่าให้ทำเหมือนสัญลักษณ์ I love you อะเอานิ้วก้อยเนาะวางไว้ตรงสะดือ นิ้วโป้งเราจะอยู่ตรงนี้พอดีแล้วเราก็จะโอบมันจะเป็นอยู่ช่วงลิ้นปี่ของผู้ป่วย
อ่า
เราก็ไปอ้อมข้างหลังเขาแล้วเราก็รัดกระตุกแรงๆ ไม่ใช่รัดเข้าไปตรงๆ มันจะเป็นด้าน inward upward มันจะปุ๊บขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วก็ทำจนกว่าของจะหลุด แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามถ้าเกิดทำแล้วไม่หลุดแล้วผู้ป่วยลงไปแบบหมดสติไม่หายใจก็ต้อง
ปกติ
CPR ต่อ แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากรู้เพิ่มเติมเรื่องพวกทำ Heimlich maneuver อย่างเงี้ยก็สามารถกด search ได้ในตาม Google หรือว่าตาม YouTube เราจะเชื่อว่าหลายๆ คนควรจะศึกษาไว้ด้วย
ได้ครับ